เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มากับรายการเอ๋ซ่าครับผม ชวนแดกครับผม วันนี้มาจะมาแดกครับผม วันนี้ผมไปตลาดนัดมา นี่ก็มีเมนูนะครับ เห็ดถอบครับผม เห็ดถอบ เห็ดถอบ บางคนฮ้องว่าเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ แต่บ้านผมฮ้องเห็ดถอบครับผม ครับ ไข่สามลูกครับผม แล้วก็มาม่ารสเผ็ดครับผม นี่ครับผม แบบเผ็ดๆ ครับ ของฮอส นี่ครับ ของเกาหลีครับผม แบบเผ็ดๆ ครับ นี่ครับผม สามก๊อกครับผม สามก๊อกครับ มา เรามาเริ่มต้มน้ำก่อนครับผม เพื่อจะมาลวกเส้นมาม่ากันครับผม แล้วก็มาลวกนี่ครับ เห็ดเผาะครับผม เพื่อจะเอามายำกับมาม่ารสเผ็ดนี่ครับผม ไป ลุยครับผม กระทะตั้งน้ำเอาไว้แล้วครับผม เรามาแกะมาม่าถ้าครับผม ถ้าเพื่อรอน้ำฮ้อนเดือดครับผม แล้วเรามาใส่นี่กันครับผม มาม่ารสเผ็ดครับผม เราต้องเปิดน้ำครับผม เพราะว่าเราต้องยัดน้ำครับผม นี่ครับ เปิดครึ่งหนึ่งครับผม นี่ครับ ฝาเปิดแบบใหม่ครับผม เปิดครึ่งหนึ่งครับผม ผมมาเปิดก่อนครับ ถ้าน้ำเดือดครับผม เดี๋ยวเรามาใส่ในภาชนะในมาม่านี่ครับผม รอสักครู่ครับ ครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับผม เราเอาน้ำมาใส่ในมาม่ากันเลยครับผม เพราะว่าต้องใช้เวลาอีกเนอะนะครับ เรามาจะมาต้มเห็ดถอบกันครับผม เอาน้ำมาใส่ที่มาม่าแล้วครับผม เราบ่ต้องปิดนะครับผม บ่ต้องเสียเวลาครับผม เอาใส่มาม่าแล้ว เราสามารถเอาผักมาลวก ไข่มาต้มได้ครับผม ขอเอาน้ำลวกเส้นมาม่าก่อนนะครับผม เอาตัวนะครับผม เอาสักครู่ครับ ผม ตอนนี้เราก็ ครับผม ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เอาน้ำใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ เอาผักคะน้าฮ่องกงครับผม ซื้อมาจากฮ่องกงเลยนะครับผม ไกลนะครับผม เอามาลวกแล้วผม แล้วก็ลวกต้มไข่แล้วครับ เสร็จแล้วครับผม เอาเมนูพระเอกครับผม เห็ดถอบครับผม มาลวกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะเอามาคลุกเคล้ากับเส้นมาม่ารสเผ็ดกันครับผม ไป รอสักครู่ครับผม รอน้ำเดือดก่อนครับผม สัก 2 ชั่วโมง สัก 2 วันครับผม นี่สองนะครับ สอง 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 นี่ครับ แค่สองอีกครับ ครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม เอามาใส่ไข่กับผักรวดเดียวกันแล้วครับผม บ่ต้องเสียเวลาครับผม ไข่ต้มแล้วครับ ไข่ไก่ครับผม เสร็จแล้วครับผม ผักคะน้าฮ่องกงครับผม ซื้อมาไกลครับผม ประเทศฮ่องกงกันนะครับผม ใส่ไปแล้วครับผม บ่ต้องมีการ ครับผม ตอนนี้ผักก็สุกแล้วครับผม เอามาตักใส่ถ้วยละไว้ก่อนครับผม ไข่ที่เรายังบ่เอาออกแล้วครับ เราต้มไปเลยครับผม เอาจนสุกครับผม ตักก่อนครับผม ผักนะครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ตักเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ไข่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เรามาตักขึ้นกันเลยครับผม ตักขึ้นก่อนนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ก็จะมาต้มนะครับผม นี่ครับผม พระเอกของเราครับผม แหม เห็ดถอบครับผม เห็ดถอบลิตรละ 300 บาทครับผม ตอนนี้มาลวกกันแล้วครับผม เราจะต้มนี่ไปเรื่อยๆ นะครับผม จนกว่าจะสุกแล้วครับผม ก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนครับผม เพื่อมันจะสุกนะครับผม ใช่ครับ รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับผม เพื่อรอมันจะสุกครับผม ไปครับผม ตอนนี้เห็ดถอบก็เริ่มจะสุกแล้วครับผม รอประมาณสัก 2 นาทีจะได้กินแล้วครับผม นี่ครับผม หน้าตาเห็ดถอบที่ต้มเสร็จแล้วครับผม ดูครับ ไออุ่นๆ ฮ้อนครับผม ครับผม เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้เรามาโฮะกันเลยครับผม ทุกส่วนผสมครับผม มาโฮะในจานเดียวครับผม นี่ก็คือเมนูมาม่ารสเผ็ด ยำกับเห็ดถอบครับผม ไปนะครับ ที่ผมใส่น้ำเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ มาดูนะครับผม นี่ครับผม จะมีรูนะครับผม รูเพื่อเอาน้ำออกครับผม ดูนะครับ ครับ ครับ นี่ครับผม โอ้ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอน้ำออกครับ แล้วมาเทนี่เพื่อจะมาปรุงคลุกเคล้ากันนะครับผม เพื่อมากินกันครับผม น้ำออกเสร็จมาแล้วครับผม เอามาเทกันเลยครับผม โอ้ ดูครับ โอ้ น้ำก๊อกใหญ่ๆ แล้วครับผม ดูครับ โอ้ ผักครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ไข่ไก่ครับผม แกะครับผม โอ้ ดูครับ ขอใช้ช้อนก่อนนะครับผม สุดยอดครับผม ดูครับ ไข่ลาวาครับ ไข่ยางมะตูมครับผม ดูครับ โอ้โห ครับผม ผมขอแกะไข่กันครับผม เดี๋ยวเราค่อยมากินกัน แกะไข่ได้หรือยังครับผม ไข่ขาวแห่ในหมู ไข่ติดเปลือกครับผม แกะได้แค่นั้นครับผม สุดท้ายครับผม เห็ดถอบที่เราต้มเสร็จครับผม มาเลยครับ เทใส่แล้วครับผม นี่อีกถ้วยหนึ่งครับผม ใส่ไปเลยครับผม สุดท้ายครับ พริกครับผม รสเผ็ดครับผม มาเลยครับ นี่ครับ ถุงที่สองครับผม สุดยอดครับ สุดยอด ที่สามครับผม โอ้ สุดยอดครับผม ครับผม เอามาคลุกเคล้ากันเลยครับผม เพื่อให้มาม่ากับพริกเข้ากันนะครับผม โอ้โห คนผมได้แล้วครับ เยอะมากๆ ครับผม จนฟื้นบ่ได้ครับผม ดูครับ ดูครับ มาม่าโคตรเยอะครับผม เห็ดถอบหน่อยหมูรอบ สุดยอดครับผม ขอหน่อยครับ ขอหน่อยครับ ต้องโรยหน้าอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับ ผม นี่ครับคือหน้าตาครับผม มาม่ารสเผ็ด ผสมด้วยเห็ดถอบครับผม หรือว่าคลุกเคล้าด้วยเห็ดถอบครับผม เดี๋ยว กินกันแล้วครับผม นี่ครับผม หน้าตาครับผม โอ้โห ถาดใหญ่ๆ เลยครับ สามก๊อก สามก๊อกครับผม มา ลุยกันแล้วครับผม มาม่ารสเผ็ดครับผม ใส่กับเห็ดเถาะครับผม โอ้โห เผ็ด เห็ดถอบครับผม ไข่แดงครับผม เห็ดถอบครับผม นึกว่าเห็ดถอบอย่างมาแปงครับผม มันอร่อยแบบนี้เหมือน เพราะว่ามันอร่อยแบบนี้นี่เองครับผม อร่อยจนอู้บ่ถอบครับผม ดูครับ มีความกรอบครับผม ความนุ่มครับ ขาวๆ ครับผม มาดูเนื้อกันนะครับผม ดูเนื้อข้างในครับผม โอ้โห อันนี้ดำครับผม ไม่ใช่ครับผม <laughs> นี่ครับผม อันนี้ของจริงครับผม ขาวๆ แบบนี้ครับผม เมื่อกี้มันแก่ครับผม <laughs> มาดูกันต่อครับผม โอ้ มาแล้วครับผม ความเผ็ดเริ่มมาเยือนแล้วครับผม เหมาะครับผม โอ้โห จะอู้ใหญ่แล้วครับผม มากิ๋นกั๋นครับผม เหมาะครับผม เห็ดถอบราคาแพงๆ ครับผม ปี๋นึ่งมีครั้งเดียวครับผม ช่วงหน้าฝนนะครับผม มา กว่าจะเซาะได้นะครับ ไปดูนะครับ ประมาณสองแก่นสามแก่นก็จะได้นะครับ แต่ก็คุ้มค่ากับในการที่ขายครับ ราคา 300 บาทก็คุ้มอยู่ครับผม เซาะหายากครับผม ถึงไหนไม่เตี้ยงครับ เหมาะครับผม เห็ดถอบลิ้นโป้บะหานครับ มันก็เส้นมาม่า โคตรเยอะครับมาม่า สามก๊อกใหญ่ๆ ครับผม แป๋งนักไปหน่อยครับผม อิ่มแล้วครับ พวกเราอิ่มก็คืออิ่มนะครับผม ห้ามฝืนนะครับ ถ้าเราฝืนนะครับ อันตรายครับผม นึ่งกระเพาะครับผม อันตรายสุดๆ ครับผม ในการกินนะครับผม ถึงแม้จะนักก็จ้าง เรากินอิ่มก็คือว่าปอนะครับ แต่ว่าอิ่มแล้วบ่ปอ ยัดติ๊กๆ นะครับผม เพราะว่ากระเพาะเราจะทำงานหนักครับผม อันตรายครับผม ครับผม โอ้โห กระตอง ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม ที่กดติดตามผม กด Subscribe ผมนะครับผม แล้วก็ดูแลกันเรื่อยมานะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ผมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์เยอะๆ ครับผม เพราะว่าในการแชร์ครับ กด Subscribe นี่คือเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับผม เมนูไหนอยากจะดีนะครับ ผมจะทำอย่างอยากกินอย่างนะครับผม เอ๋ซ่า ชวนแดก รับรองว่า ผมจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีที่สุดครับผม เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนผมขายครัวนี่ รายจ่ายก็เยอะครับผม ผมต้องทำงานก่อนครับผม รอเวลาหยุดอย่างก็ดีครับ ผมจะปาไปกินอย่างครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม ช่วงนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ